ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนครับวันนี้ศุกร์ 18 เนี่ยยังอาจจะมีฝนในหลายๆพื้นที่นะครับในภาคตะวันออกเราแต่หลังจากนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์ฝนฟ้าก็จะเริ่มลดลงตกหนักๆเช่นนี้ก็ถือว่าถ้าจะพูดเรื่องดีก็คือการเติมน้ำการให้ความชุ่มชื้นการพัฒนาผลแต่ถ้าเป็นในด้านของ ด้านการระบาดของโรคแล้วผมก็ต้องย้ำต้องนำเรียนครับว่า เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดการระบาดของโรคผลเน่าโดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนเงาะลำไยคือผลไม้ใดก็ตามที่มีความหวานแล้วมีความชื้นสูงสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยหากมีผลกระทบเล็กๆน้อยๆเช่นการขยายของผลก็จะทำให้ทุเรียนขับน้ำทุเรียนก็จะเป็นหนามเน่าทุเรียนจะเป็นโรคผลเน่าเงาะก็จะเป็นในส่วนของผลเน่าเช่นเดียวกันลำไยก็เช่นเดียวกันดังนั้นในพื้นที่ใดก็ตามที่มีผลผลิตรุ่นนี้ก็ต้องให้ความสำคัญนะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องพ่นสารเคมีในการควบคุม แต่ก็ยังมีประเด็นว่าแล้วสารเคมีกลุ่มไหน เราก็สามารถใช้ได้ครับในกลุ่มของอะซอกซิสโตรบินโฟวิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนทีบูคูนาโซนหรือลงท้ายด้วย พาบินประมาณนี้ คือถ้าเรามองในเรื่องของพยากรณ์คาดการณ์ปีนี้น้ำมากน้ำเยอะน้ำยาวดังนั้นเราก็คาดว่าตั้งแต่วันนี้นะครับสงกรานต์ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วปกติจะเป็นเดือนพฤษภาแต่ปีนี้เมษายนเพราะฉะนั้นในส่วนของแนวทางการจัดการก็ต้องมองนะถ้าน้ำเรามีปริมาณมากมันก็มีผลกระทบหลายด้าน เราก็ต้องไปวางแผนในการจัดการกันต่อไป โดยเฉพาะในด้านของคุณภาพนะครับคือประเด็นนั้นผมอยากจะนำเรียนว่าถ้าเป็นในส่วนของทุเรียน เราก็ต้องไปดูในเรื่องของเนื้อภายใน มังคุดก็ จะพบว่าจะพบอาการเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลืองนั่นเป็นประเด็นที่จะเป็นความเสียหายเพราะฉะนั้น เราคงจะต้องดูแลในด้านของคุณภาพตรงนี้ เรามาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับรายการพิเศษใน ตลอดเดือนเมษายนนี้ผลิตภัณฑ์ในชุดบำรุงผลสร้างเนื้อเพิ่มน้ำหนักก็จะเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดินเป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus Circon และ TK ซอย 5 ขนาด 5 ลิตรนะครับ1แกลลอนแถม 1 ลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดถัง 20 ลิตร 1 ถังแถม 5 ลิตร 1 แกลลอน กลุ่มอาหารเสริมทางใบครับประกอบไปด้วยไมโครมิกเอฟเป็นอาหารเสริมสูตรรวม TK Cal ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนไฮแมกเป็นแมกนีเซียม TKC เป็นสังกะสี ก็เป็นรายการ 5 แถม 1 เช่นเดียวกันนะครับ คือ 5 ลิตรแถม 1 ลิตร 20 ลิตร แถม 5 ลิตร ในส่วนของผลิตภัณฑ์พิเศษอย่างเช่นซุปเปอร์ดีเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมไนโตรเจน ขนาด 5 ลิตรนะครับ 1 แกลลอนแถม 1 ลิตร โมฟลุตขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร เช่นเดียวกันนะครับโมฟลุตก็จะเป็นแคลเซียมเดียวที่มีอัตราความเข้มข้นไปช่วยในเรื่องของการลดการหลุดร่วง นิปเป็นโบรอนครับ 5 ลิตรแถม 1 ลิตร อันจินินเป็นสารสกัดจากสาหร่าย 5 ลิตรแถม 1 ลิตร และถ้าเป็นขนาดถัง 20 ลิตร ก็แถม 5 ลิตรนะครับ รวมถึงในส่วนของ ซูเปอร์แอคชั่น ขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร และ TK Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน ก็ เป็นขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร แต่ถ้าเป็นขนาดแกลลอนนะครับ 5 ลิตรแถม 1 ลิตร เช่นเดียวกัน นี่เป็นรายการพิเศษตลอดเดือนเมษายนนี้ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ท่านรับสิทธิ์ได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ สำหรับผลิตภัณฑ์ ใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเร่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เขาระยาก็คือโนลังกันจึมโนลังจังกึมบวกกับอันยอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลี สารในส่วนของโนลังจังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมไทโอนีน และก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเร่งเนื้อทุเรียนการเข้าสีเหลืองสวยงาม ส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาล ให้ได้คุณภาพเร่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับ มีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่น นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันศุกร์พืชเศรษฐกิจที่เรายังคงต้องนำเสนอเป็นพืชเศรษฐกิจหลักก็คือในส่วนของลำไยประเด็นของลำไยนั้น พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะทราบอยู่นะครับว่าถึงแม้ว่าในช่วงการตลาดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรต่อความรู้สึกแต่ว่าลำไยก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อการส่งออกและก็ในช่วงของสถานการณ์ราคาแต่ละช่วงอาจจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อถึงยามช่วงเทศกาลสำคัญ ลำไยก็ยังมี คุณภาพก็ยังปรับราคาขึ้นมาอยู่ในราคาที่ยังคงรับกันได้อยู่ ในส่วนของประเด็นสาระในวันนี้เป็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าการทำลำไยโดยการทำสารลำไยนั้นก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่สำคัญ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นลำไยในชุดวันชาติจีนคือวันชาติจีนจะอยู่ในช่วงของวันที่5นะครับตุลาคมนั่นหมายความว่าลำไยจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนกันยาซึ่งถ้าเราถอยย้อนกลับมา7เดือน ก็จะอยู่ในช่วงของการทำสารลำไยในเดือน มีนาคม การทำสารลำไยนั้นส่วนใหญ่การคำนวณนะครับก็จะคือ7เดือน เศษก็จะทำการเก็บเกี่ยว ถ้าเราจะพูดถึงการทำสารลำไยเรียกว่าลำไยในช่วงฤดูฝนหมายความว่าเรามีพื้นที่เพาะปลูกลำไยแต่ว่าเราไม่มีแหล่งน้ำอาศัยน้ำฝนเป็นตัวส่งเสริมเป็นตัวจัดการดูแล เราจึงเรียกว่าลำไยในช่วงฤดูฝนก็คือเริ่มทำสารในเดือนมีนาคม ทำสารไปแล้วก็จะเริ่มออกดอกในช่วงปลายเดือนมีนาคมคือช่วงนี้ แล้วเราลองนับต่อไปครับ ครบ7เดือนก็เท่ากับว่าเดือนกันยายนเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายอยู่ในช่วง ปลายกันยาต้นตุลานั่นก็คือเทศกาลวันชาติจีน เรากลับมาดูประเด็นว่าในส่วนของการทำสารเราจะไม่ย้อนถึงนะครับว่าทำสารมาวันเมื่อไรอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องอธิบายจากคำถามที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาคือการทำสารลำไยเนี่ยจะมีการทำสารอยู่2ลักษณะใบ ลักษณะที่1ก็คือการทำสารลำไยในใบแก่ นั่นหมายความว่า ลำไยนั้นผ่านการดูแลมาอย่างพร้อมแล้วก็มีการ ทำสารในช่วงใบแก่ อันนี้เราเรียกว่าทำสารใบแก่ ส่วนกรณีการทำสารอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทำสารที่ใบอ่อน การทำสารใบอ่อนนั้นหมายความว่าเรากระตุ้นทำให้ลำไยแตกใบอ่อนแล้วก็ทำการให้สารลำไยตามระบบ ความต่างคืออยู่ตรงนี้ครับว่าการทำสารลำไยที่ใบแก่นั้น ก็คือมีการสะสมความสมบูรณ์มาพร้อมแล้ว ทุกอย่างพร้อม เพียงแต่ให้ลำไยออกดอกโดยการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตบังคับ ประเด็นเราต้องเข้าใจว่าการทำสารลำไยใบแก่นั้น หลังจากที่เราให้สารไปครบกำหนด เราจะเห็นภาพคือลำไยจะแตกใบอ่อน อันนี้เป็นพฤติกรรมของการทำสารลำไยในใบแก่ เมื่อเกิดการแตกใบอ่อนแล้ว กรณีของใบอ่อนที่แตกเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ10วัน ไม่เกินโดยประมาณนะครับเขาก็จะต่อยอดออกมาเป็นดอก ก็คือออกดอกนั่นเอง ให้เข้าใจนะครับว่าทำสารลำไยใบแก่ ทำสารไปแล้ว10กว่าวันเขาจะต่อกระโดงขึ้นมาหลังจากนั้น ก็เป็นยอดอ่อนเมื่อเป็นยอดอ่อนเสร็จก็จะเป็นใบ ออกดอกต่อ ประเด็นก็คือ ในส่วนของขณะนี้เนี่ย การจัดการในลักษณะดังกล่าวจะต้องทำอย่างไรจึงจะมีส่วนช่วยให้ ลำไยที่ทำสารใบแก่ที่เป็นใบอ่อนแล้วต่อดอกอยู่ภายในกรอบเวลาที่เรากำหนด ปัจจัยที่ผมนำเรียนก็คงเป็นเรื่องของปัจจัยในชุดของการสะสม คำว่าสะสมนั้นก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของปุ๋ยทางใบอาจจะเป็นสูตรตัวหน้าต่ำกลางสูงท้ายสูงเช่น5 25 30 7 24 3 4 6 32 35 หรือจะเป็น ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคนูเทคซูเปอร์เคเป็นตัวท้ายสูง ส่งเสริมการออกดอก ตัวที่2คือในกลุ่มของแคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้คือตัวหลักที่เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นตัวที่3ก็คือในกลุ่มของสารพลังงานในรูปของกรดอะมิโนจะเป็นสาหร่ายบวกอะมิโนหรือ amino acid ก็เป็นส่วนหนึ่ง อาจจะมีส่วนของธาตุเพิ่มเข้าไปคือแมกนีเซียม หรืออาจจะเป็นในส่วนของตัวซูเปอร์ดีหรือดีไนเตรต แต่ตัวหลักที่เราจะต้องใส่ เมื่อกรณีที่ ลำไย ต่อยอดออกมาเป็นใบอ่อน ก็คือสารลำไย จะต้องมีการเติมสารลำไยเข้าไป2ครั้ง ในอัตราต่ำก็คืออยู่ที่ประมาณ200กรัม ต่อน้ำ200ลิตร ร่วมกับปัจจัยในชุดสะสม คำว่าในส่วนของร่วมกันนั้นด้วยเหตุก็คือว่า เมื่อเราทำสารลำไยใบแก่เขาต่อใบอ่อนขึ้นมาอันนี้เป็นพฤติกรรมเราก็จะต้องเติมพลังงานเข้าไปเท่านั้นเองครับ บางครั้งถ้าพื้นฐานพลังงานดีเขาก็อาจจะต่อเป็นดอกได้เลยในระยะเวลาอันสั้น แต่ถ้าพลังงานไม่ดีก็จะต่อในระยะเวลาที่ยาวเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยค่อนข้างจะเห็นภาพอยู่แล้วแต่เราต้องมาอธิบายว่าเราจะต้องเติมสารเข้าไปเหมือนต่ออายุ เช่นทำสารไปแล้วประมาณ5วัน12วัน ต่อใบอ่อนขึ้นมาเขาจะต่อใบอ่อนไปประมาณ7วันถึง10วันในช่วง7วันถึง10วันเนี่ยเราจะมีการให้สาร2ครั้งร่วมกับปัจจัยชุดสะสมเขาก็จะต่อเป็นไข่ ออกมาเป็นดอก ซึ่งนั่นหมายความว่าเราได้ทั้งใบอ่อนได้ทั้งดอกภายในเวลาเดียวกัน แต่ว่าในเรื่องของเทคนิคการให้สารลำไยนั้นเราคงต้องเข้าใจนะครับว่าเนื่องจากสารลำไยนั้น จะเป็นสารที่ค่อนข้างจะละลายน้ำยากเพราะฉะนั้นผมก็ย้ำว่าก่อนที่เราจะใช้ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราควรจะนำสารมาแช่น้ำให้เขาละลายตัวให้ดีที่สุด แล้วในวันรุ่งขึ้นเราจึงนำไปร่วมกับปัจจัยชุดสะสมแล้วก็พ่นไปที่ ลำไย2ครั้ง เราจะได้ดอก ความเชื่อมั่นในระดับ 80-90% แน่นอนครับ อันนี้คือส่วนที่เราดำเนินการแล้วประสบความสำเร็จ อาจจะมีบ้างนะครับกับกรณีที่ท่านอาจจะไปพบว่ายอดบางยอด ไม่พัฒนาเขาเรียกว่ายอดแข็งหรือยอดกระด้าง ถ้าเราพ่นปัจจัยชุดนี้ไปเนี่ยมีส่วนที่จะไปช่วยเหลือได้อีกในกรณียอดที่ไม่ออก คือไม่ต่อใบอ่อนแล้วไม่ต่อดอก เขาก็จะต่อยอดออกมาเป็นดอกได้เช่นเดียวกันอันนี้คือประโยชน์ต่อเนื่อง ประเด็นในส่วนของ สิ่งที่เราดำเนินการนั้นย้ำว่าเราจะดำเนินการเฉพาะการพ่นเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ดอกออกมา ในกรณีที่ เป็นภาษา ของชาวลำไยเนี่ยบางครั้งท่านอาจจะไปพบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในลักษณะ ลำไยกลางร่ม ก็คือ ลำไยที่แตก ดอกแล้วปนใบอ่อน หรือ กรณี ใบอ่อน ปนดอก ให้เข้าใจความหมายที่แตกต่างกัน อยากจะสรุปให้เห็นว่า บางส่วนเนี่ยถ้ากรณีที่เป็นทำสารลำไยใบแก่แล้วเขาต่อใบอ่อนออกมา แล้วใบอ่อนค่อนข้างจะเป็นใบอ่อนชุดใหญ่แล้วไม่ต่อดอก นั่นหมายความว่า การให้สารลำไยเกิดการผิดพลาดนะครับ ผมต้องอธิบายตรงนี้ให้เกิดความเข้าใจว่า ทำสารลำไยใบแก่แตกใบอ่อนภายในเวลาไม่เกิน10วันเขาต้องต่อดอก อันนี้คือพฤติกรรม แต่ถ้าเกิด เป็นลักษณะที่เขาแตกใบอ่อนมาชุดใหม่ แล้วไม่ต่อดอกภายในเวลา10วันโดยในลักษณะ เป็นใบอ่อน ชุดใหญ่ แล้วมีปนดอกลำไยมา ตรงนี้เราเรียกว่าในภาษาเขาเรียกว่าลำไยกลางร่มซึ่งนั่นหมายความว่าอันนี้อยู่อีกภายใต้เงื่อนไขหนึ่ง หมายความว่าเราจะต้องเข้าสู่ระบบ เช่นเดียวกันแต่นะครับการเติมสารลำไยนั้นจะต้องเติมต่อเนื่องเหมือนกับทำสารใหม่ เช่นการให้สารลำไยในอัตรา200กรัมต่อน้ำ200ลิตร ร่วมกับปัจจัยเนี่ยมันจะต้องทำถึง3ครั้ง4ครั้งหรือ5ครั้ง แล้วแต่ในส่วนของอัตรา ถ้าเป็นอัตรา300กรัม เราจะต้องพ่นต่อไปต่อเนื่องอีก3ครั้ง กรณีลำไยเป็นใบอ่อนแล้วปนดอกนะครับหมายความว่าใบมากดอกน้อย ต้องเติมต่อไปถ้าเป็นสาร300กรัมต่อน้ำ200ลิตรต้องเติมไปอีก3ครั้ง แต่ถ้าเป็นในกรณี ที่เป็นลำไย ที่เราทำสาร ในอัตรา200กรัมอาจจะต้องมากกว่านี้ แต่ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จว่าจะต้องทำตามจำนวนนี้คือหลังจากที่เราให้สารเหมือนเติมสารเข้าไปในส่วนของลำไยถ้าเขาต่อดอกเมื่อไหร่การต่อดอกเนี่ยหมายถึงเขาจะแทงเป็นเสากระโดงเรือขึ้นมาเหมือนลำเรือนะครับเป็นกระโดงขึ้นมาชัดเจนจากยอดอ่อนนั่นแสดงว่าเขาได้ดอกละ จากใบอ่อน เป็นกระโดงขึ้นมาก็คือดอกเราก็หยุดการให้สารได้ กรณีนี้หมายความว่า ใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนแล้วปนดอก ต้องทำต่อเนื่อง แล้วก็จำนวนครั้งก็ต้องมากขึ้น ส่วนที่เป็นลำไย เขาเรียกว่า เป็นดอก ปนใบอ่อน กรณีดอกปนใบอ่อนนั้นหมายความว่าเขาออกดอกมาแล้วนะครับเป็นดอกจำนวนมากแล้วมีใบอยู่ ปัจจัยแค่ ตรงนี้เนี่ย ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปให้สารลำไยเพราะเดี๋ยวใบอ่อนเขาก็จะแพ้เอง แพ้จากในส่วนของดินฟ้าอากาศแพ้จากในเรื่องของพฤติกรรม ใบอ่อนที่ขยับออกมาปนกับดอกเดี๋ยวเขาก็จะฝ่อไปเพียงแค่เราใช้ปัจจัยบำรุงเท่านั้น ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบในการส่งเสริมการออกดอกมีแคลเซียมโบรอนมีแมกนีเซียมมีในส่วนของตัว amino acid หรือกลุ่มพลังงานโดยที่ไม่ต้องไปใช้ในส่วนของสารลำไย นี่เป็นประเด็นที่ผมต้องทำความเข้าใจนะครับกับ3เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับกรณีที่ท่านทำสารในเดือนมีนาเขาเรียกว่าทำลำไยในชุดเทศกาล วันชาติจีน มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น3เหตุการณ์ สรุปให้ฟังก็คือหลังจากทำสารไปแล้ว เขาแตกใบอ่อน แตกใบอ่อนไปแล้วไม่เกิน10วันเขาต่อดอก อันนี้คือพฤติกรรมการต่อดอกก็คือการวางเสากระดง เป็นกระดงเรือแบบเรือโบราณนะครับเป็น อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ เป็นใบ แตกใบอ่อนเสร็จ ไม่ต่อดอกมีดอกมีไข่ปนเล็กน้อย แต่ใบเป็นจำนวนมากอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องลงสารต่อเนื่อง ในการให้ไปที่ใบโดยตรงตามสูตรที่ได้อธิบายมา ส่วนกรณีที่3ก็คือเป็นดอกครับ ออกดอกแต่มีปนใบอ่อนมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปให้สารเพียงแต่เราจัดการบำรุงตามภาวะปกติ เราก็จะได้ประสบความสำเร็จซึ่งถ้าเรามาดูระยะเวลา นั้นให้เข้าใจครับว่าหลังจากทำสารใบแก่แล้วประมาณ7วัน10วัน12วัน เขาจะต่อใบอ่อนต่อใบอ่อนไม่เกิน10วันก็ต่อดอก นี่คือลักษณะ ที่เป็นกำหนดวันทีนี้ถ้า ในกรณีที่มันเกินกว่านี้ล่ะ ให้เข้าใจว่าหลังจากที่เรามีการให้สารลำไยครบกำหนดจะเป็นราดทางดินพ่นทางดินบวกทางใบก็แล้วแต่ กำหนดระยะเวลาของการที่สารจะมีปฏิกิริยาสูงสุดเนี่ยมันอยู่วันหลังจากวันที่18ไปจนไปถึงวันที่25คือหมายความว่าจากการให้สาร ลำไยนะครับครบกำหนด เริ่มตั้งแต่วันที่ให้ นับไป25วัน จะเป็นวันที่มีปฏิกิริยาสูงสุด ในการทำหน้าที่ในการทำให้ลำไยออกดอกหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยลดลง เป็น28วัน ไปจนกระทั่งถึง35วัน เหมือนกับกรณี ประสิทธิภาพของสารจะลดลงลดลงทีละเล็กทีละน้อยจนไปถึง35วัน ถ้าในสภาวะอากาศร้อนแห้งแล้งอาจจะอยู่ได้ถึง45วันแต่ถ้ามีความชื้น35วันดังนั้น หลักสำคัญที่ผมเองอยากจะให้ท่านเข้าใจก็คือว่าถ้าในสภาวะที่ลำไยของเราในสวนเนี่ย ครบ28วันหลังจากให้สารในครั้งแรกครั้งที่1ถ้าเป็นไปได้เรายังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการออกดอกคือยังไม่เห็นดอก เราจะต้องเติมสารเข้าไป จะเติมในใบแก่หรือเติมในใบอ่อนก็แล้วแต่เพื่อต่ออายุของสารหรือต่อให้สารเข้าไปมีประสิทธิภาพ ไปจนกระทั่งถึง35วันเพื่อการออกดอก เราจึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจในหลักการตรงนี้ พอหลังจากให้สารเสร็จให้สารเสร็จครบตามกำหนดแล้ว เดี๋ยวก็ต้องออกดอก ไม่ใช่แล้วนะครับมันมาจากเหตุปัจจัยหลายอย่างปัจจัยตัวที่หนึ่งคือสารที่นำมาใช้ อาจจะให้ในอัตราหรือประสิทธิภาพที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าทุกวันนี้ สารผสมเสร็จก็มากสารปลอมก็เยอะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่เราจะพิสูจน์ได้ก็คือถ้าท่าน มีสารลำไยอยู่ แล้วท่าน ต้องการตรวจสอบประสิทธิภาพเราก็นำสารมานิดหนึ่ง นะครับเอามานิดเดียวอยู่ในพื้นที่โปร่งรอดปลอดภัยนะครับแล้วก็จุดไม้ขีดเผาดู จุดไฟเผาดูถ้าเป็นสารที่มีประสิทธิภาพเขาจะฟู่ทันที แต่ถ้าเป็นสารปนปลอม มันก็จะทำการเดือดปะทุเล็กๆเดี๋ยวเดือดเดี๋ยวผุดเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดอันนี้เป็นการตรวจพิสูจน์สารได้ สารเป็นส่วนสำคัญนะครับที่อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำหน้าที่ในการส่งเสริมการออกดอกลดลง ส่วนที่2อัตราส่วนที่3ระยะเวลาการพ่นเพราะฉะนั้น ในส่วนของข้อมูลของผมตรงนี้เนี่ย รวบรวมครบถ้วนในเทคนิคการใช้ ประเด็นที่อยากจะฝาก หลักสำคัญก็คือ สารจะต้องเก็บในที่ปลอดภัยไม่ไปรวมกับวัสดุอื่น 2. ถ้าเราจะใช้สารลำไยควรจะแช่น้ำไว้1คืน ควรแช่น้ำไว้1คืน 3. เวลาที่เราทำการพ่น เราจะต้องระมัดระวังถ้าเราใช้สารในอัตรา300แล้วเราใช้ปั๊มแรงใช้เครื่องพ่นจี้ จะเกิดแรงกระแทกจะเกิดอาการใบไหม้เกิดเป็นพิษได้ ฉะนั้นในการพ่นสารลำไยนั้นจะต้องปรับเป็นละอองฝอยปรับให้เขาเปียกไม่ปรับแหลมไม่เกิดการแรงกระแทกซึ่ง ตรงนี้จะเป็นผลเสียอันนี้คือเงื่อนไขในส่วนของ การใช้นะครับก็ฝากไว้เป็นสาระความรู้ในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ